สวัสดีครับทุกท่านครับคลิปนี้จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของอาจารย์ชัชอาจารย์เข้เป็นเลขชุดสองตัวชุดที่หนึ่งนะครับซึ่งอาจารย์ชัชอาจารย์เข้ให้ไว้ก่อนที่จะเข้าไปทำพิธีบวงสรวงปู่ย่าที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานีนะครับเรามาดูเลยนะครับว่า เลขชุดแรกครับสองตัวชุดที่หนึ่งของอาจารย์ชัชอาจารย์เข้ให้ตัวไหนไว้นะครับ ตัวแรกที่อาจารย์ชัชอาจารย์เข้ให้นะครับ สอง เจ็ด ครับ สอง เจ็ด ตัวที่สองคือ หนึ่ง หก อาจกลับหัวเป็นหนึ่ง เก้าได้นะครับ ตัวที่สาม สอง หก แล้วก็อาจกลับหัวเป็นสอง เก้าได้เช่นกันนะครับ ทีนี้อาจารย์เข้เน้นให้เลยนะครับกับสองตัวชุดที่หนึ่ง นะครับงวดประจำที่หนึ่งเมษายนนะครับเน้นที่สอง เจ็ด และก็สอง หกครับ สอง เจ็ด และก็สอง หกครับ อ่านะครับอันนี้คือแนวทางรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเมษายนเป็นเลขสองตัวชุดที่หนึ่งชุดแรกของอาจารย์ชัชอาจารย์เข้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอย่าลืมนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะฮะขอขอบคุณแนวทางดีๆจากอาจารย์ชัชอาจารย์เข้ธรรมะบารมีด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณครับ